เอาอีกเหรอ
รอบรอบที่แล้วมึงขับรถชนตาย
เอ้ยแต่รอบนี้ไม่มีหมอกแล้วเว้ย
เออเนี่ยมึงขับเลยรอบเนี้ย easy
ไว้ใจผมได้
ไปไป
easy
เหี้ยจริงว่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
เอาวะ เด็กไม่มีใบขับขี่
ทุกคนเออทดลองก่อน
ทดลองก่อน
ขอเวลาฉัน copy paste ก่อน Charisma Charisma
โอ้ยต้นไม้
<laughs> ยักษ์มันเกิดแล้ว ยักษ์มันเกิดแล้ว
มาครับน้อง ไปทางไหนเนี่ยตรงเหรอ
ไปครับ
อุ้ยอุ้ยระบบไฟเลี้ยวโอ้ยอุ้ย มึงเห็นได้ไหม
โอ้ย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 
วาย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 
กูจะบอกว่าตอนรถระเบิดแล้วตายทั้งรถด้วย มึงจะไปทางนั้นเลยจริงเหรอ
มันไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยแคคเกอร์ไอ้สัส
โอ้ยรถ เออ
จะไปทางนั้นจริงเหรอเพื่อน
เหี้ยแคคเกอร์แต่ไม่รู้ลูกซองเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ ยใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยมันยิง มันยิงไอ้สัส กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วแบบโดนยิงตายแล้วไอ้เหี้ย ยิงตายแล้วไอ้เหี้ย
สุดยอดอะสตาร์ทได้ดี
ไอ้เหี้ยมันโดนลูกซองยิงตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้คิปเปอร์ฟอร์เรสมันมาไอ้ตอนคิปเปอร์ฟอร์เรสมันมาไอ้ตอน
มามา ก่อน
ไอ้นะพี่ไอ้เหี้ยไม่ตายหมดแล้วเลย
เพราะอะไรวะ
กูกูได้ทำปกต่อเลย
มิจิขับรถดับอนาถทุกรอบ
ไอ้เหี้ยขับยากชิบหายขับยังไงวะ
เชี่ย
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
อะไรวะ
มึงไม่เซียนไง
ขึ้นรถมา
เออไม่เซียนไง
มึงก็ขับไม่เซียนมึงไงขับเป็น
รู้สึกว่ามีตัวอะไรอยู่วะไอ้เหี้ยเหลือเหลือกูกับมึงสองคนแล้วเหรอวะ
แล้วแต่ เออ
เหี้ยยิ่งนั่งรถยากอีกกูไปนั่งหลังเลยวะ
นั่งแล้วนั่งรถไป
เฮ้ยเฮียนัดแค
ไปนั่งหลังเลย
กูไปนั่งหลังเลยเพื่อน
คเกอร์มันตาย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ปืนปืน
นั่งตรงนี้ได้มีปัญหาวะ
นัดแคคเกอร์มัน
อะไรอ่ะ
ตายเลยกัน
ตายมันเอาปืนได้
ไปเลยไปเลย
ไอตัวที่ยิงเรา
อ๋อเอง
ถ้ากูไม่รอดมึงขับรถขับเลยขับรถกลับเลยนะ
มันตายมันเอาปืนได้ มึงไม่เอาปืนกันนะ
การเลย
ทำไมมันตายอ่ะ
มึงไม่เอาปืนกันนี้
กับการร้อยปีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงทำอะไรเหี้ยเอ้ย
มันน่าจะโดนรถทับมั้ง
มึงกูว่าเดินดีๆนะน่าจะน่าจะโอเคแล้วนะ
เดี๋ยวไม่ไปด้วยดีครับเดี๋ยวไม่ไป
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเอ๊ะ
เดี๋ยวเราไม่เอาปืนกันมันอุตส่าห์ตาย
เดี๋ยวพวกกูตายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเอ้ย เฮ้ย
โก้คลิป เหี้ยมันอยู่ข้างหน้ามึงอะ
เปิดมาด่านแรกก็นัวแล้วอะ
เชี่ยมันมาแล้วไอ้ทิวไอ้ทิวมันเอามึงไอ้ทิวมันเอามึงไอ้ทิวมันเอามึง ไอ้เหี้ยไอ้โดนแดกไอ้เหี้ย
โดนแดกไอ้วะเนี่ย ไอ้เหี้ย
เอาทีโอทีโอทีโอ
เอาไอ้เหี้ยมันโดนแดกไปแล้วอ่ะ
ทีโอยังรอดทีโอยังรอด
อุ้ยอุ้ยเน็ตไม่ค่อยดี
เอาไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยแม่ตายกันหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> นัวนัวเลย
โอ้ อะไรวะไอ้เหี้ย เปิดเกมมาก็หายหมดแล้วสยองยาก
ดูนะครับใครจะโดนแดกก่อน
ไอ้นุ่นก็เฝ้าเลย
เขามองอะไรอยู่อะ ทำไมกูเห็นเขามองกำแพงวะ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
เขามองอะไรอยู่อะ
ใช่
อีกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยมันเก็บศพขึ้นมายังไงวะ เหี้ยไปเก็บให้กูอีกกูไม่เก็บก็ได้
กลับยานไปแล้ว
เอาเอาหนียาแล้ว เพื่อนนะ
มีคนโดนทิ้งครับ
เอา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 เรียบร้อยเงาเงาเงา
เงา
อร่อยเลย
ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความตาย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ผิดกูไอ้เหี้ย
ทำไมปุ่มมันสลับกันอย่างนั้นปุ่มเลยน่ะแปลกไหมตรงรถแล้วพวกปุ่มเดินสลับกันเลย ไม่ปุ่มเดินมันสลับกัน
I don't know
อยากกินมาม่า
เป็นจุดเริ่มต้นที่ สุดยอดมาก
เฮ้ยเหี้ยสุดยอดจริง
เปิดได้ดีเปิดได้ดี โอ้โหสองพันเจ็ด
ดีพอได้ดี
มึงเอาสองพันเจ็ดเลยเหรอ
มึงเอาสองพันเจ็ดเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมปุ่มกูสลับกันนะ
จริงเรื่องแบบเป็นของเลย
เฮ้ยทำไมปุ่มกูสลับกันนะ
ปุ่มสลับกันเนี่ย
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เฮ้ยปุ่มกูสลับกันจริง
มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
ไม่ยืนอยู่หายหมดไอ้เหี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
ไม่ยืนอยู่หายหมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่งไม่ยอมลงจากรถไอ้สัตว์ไม่งโดนแดกไอ้เหี้ยไม่งไม่ยอมลงจากรถไอ้สัตว์ไม่งโดนแดกไอ้เหี้ย
มึงกูมองไม่ได้
อะไรปุ่มสลับกันกูจับไม่ได้อะ
กูมองไม่ได้เนี่ย
ปุ่มเดินไม่สลับกันเนี่ย
มองไม่ได้
เออปุ่มมันสลับกันอะ
มองไม่ได้ ได้ดิเดี๋ยวเราเลือกเลือกแมปแบบ
ทำไงดีอะพี่
ได้ดิเดี๋ยวเรา
แล้วมึงใจกูเล่นอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่รู้ จะรีไหม
กูกดดีเพื่อเดินเนี่ยตอนเนี้ย
จะรีไหม อ่ากูรีก่อน
ไอ้เหี้ยยังปั่นเลย
เกิดเหตุการณ์สลดมิกกี้ขับรถแล้วทุกอย่างก็เกิดหายนะ
Reverse Curse Technique
เรากลับไปดาวเริ่มต้นดีกว่าเรากลับไปดาวเริ่มต้นดีกว่าแล้วมึงชวนชวนไอ้คนนี้เขาไปรับเพื่อน
โอ้เขายิงจัดละ อ๋อไม่เดี๋ยวต้องอินไว้ตรงนี้นี่
รอบนี้เราไปดาวเริ่มต้นนะชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
รอบนี้ใครขับรถครับผม
โอ้ my พี ซี
อืม
ระเบิดกันเลยทีเดียว
เหี้ยฝนตกอ่ะ หายน้ำท่วมแน่
Wow, it's raining. Wow, it's raining. ไปแล้ว
ไม่ของอะไร
ตัวใครตัวมันไปแล้ว
โอ้ยเยปปี้
เย้ปี
เยปปี้
ใครทำเมทัลไพหล่น ไม่กี่
Fucking money.
เหยียบดิ
พัดลมเหรอมึง
เฮ้ยโดนลมดูด ไปแล้วไม่กี่ไม่บาย
เฮ้ยแล้วมึงเหยียบเลยไหมอ่ะ
โอ้ยทางนี้อันตรายอะไปไหม
โดดดิเหี้ย มึงเดินไปดิ เดินไปเดินไปดิ นี่อะไรวะ
ระวังระวังนะระวังนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยมิกกี้ กลับมาแล้ว
ไหนมึง What's up ยอ
กู teleport ไปไกลเลยเมื่อกี้ กูได้มาสองอย่าง
ได้อะไรบ้าง
teleport ต่อดีกว่าชีวิตเดียว
เฮ้ยพัดลมมันคือดออะไรวะ
เฮ้ยพัดลมพัดลมเฮ้ย
What is that?
เอาไปไงไปไม่ได้
อะไรวะ
คืออะไรอะพัดลม
เฮ้ยเฮ้ยพัดลม
มิกกี้
ฮะ
มิกกี้
อะไร
มานี่หน่อยมานี่หน่อยอยู่ไหนเนี่ย
ลมไหม
พัดลมมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
Oh shit. Where am I, bro?
เอ้า โอ้โหโค้ดกูระเบิด ไอ้เหี้ยเล่นจริงหนึ่งส่วนสามสองส่วนสามเต็มไปด้วยปัญหา
คุณผู้ทำครับ จะถามว่าเซิร์ฟค้างยัง
มันหลุดไปแล้วครับเพื่อน
กูจะบอกว่าทำไมเกมกูค้างวะมันไม่ crash แต่มันค้างอะ
มันหลุดแล้วของกูอะ
มึงเปิดเซิร์ฟ
ให้กูคนเปิด
มึงลองเปิดดูดิ เออมึงลองเปิดดูดิเผื่อ work กว่า
ทำไงอะ host friend only เหรอ
Host แล้วก็ new แล้วก็ friend only
กูไม่เคยสร้างเลยดิ มันไม่มีคำว่า new อะ โครไซ
นั่นไฟล์ new file new game new อะไรสักอย่างอะ
อ๋อแล้วแล้วไอไอขนาดเนี้ยเท่าไหร่
เออเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่สามสองก็ได้กดไปเลยกดกดไปเลย
แล้วมึงให้คนเน็ตกากแรมน้อยมาเป็น host ฮัลโหล
เอาลองดูเผื่อ work ได้ยังได้ได้เชิญมา
เชิญแล้วเชิญแล้ว
ขอบคุณครับกูยังกูยังไม่เข้าเกม เฮ้ยอยู่ๆมันค้างอะมันไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรมันค้าง
This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
บั๊กอะไรวะ บั๊กเดท
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
เรื่องเป็นคน host นี่น่าจะ work ไปเยอะเลยอะ
Great, great asset.
เน็ตกูมันไม่เสถียรเลย ขอแค่เน็ตเสถียรก็พอไม่ต้องแรง
ต้องให้ทีโอโซมาชวนเองเข้าเอ้าทำไมกูชวนเพื่อนไม่ได้เหรอก็เนี่ยเชิญทีโอไปแล้ว
เชิญใหม่ เชิญใหม่ มึงกด อี เอส ซี แล้วมึงกดตรง invite friend
เออกูกด invite friend อะ
มึงกด อี เอส ซี แล้วมึงกด
เข้าได้ไหม
มันไม่ขึ้นให้เพย์ว่ะ
หรือว่ากูกดผิดวะ
ไล่หน้าจอดิ
โอเคไว้เพื่อน
ไล่หน้าจอดิ มึงกด invite friend
อือฮึ
แล้วก็ลอง invite กูหน่อย
คนเข้าไม่ได้กันเต็มเลยกูออกดีกว่างั้นแปลว่าโบนี้น่าจะไม่ได้
เออมึงลอง new file
หรือว่าเพราะกูปรับ friend only วะ
อะไร ไม่น่าเกี่ยวเพราะกูไม่ใช้เฟซโมลี่ มึงกด new file กด confirm ไปเลย confirm ไปเลย
รีบจัด
มึงไม่ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรมึงแค่กด confirm
เอ้าเปลี่ยนชื่อไปแล้วเหรอ
แล้วก็ invite ดิ invite หัวก่อน อ้าไม่ขึ้นจริง
What happened
อ๋อกูรู้แล้วทำไม
Welcome to your first day on the job.
status มึงขึ้นว่าเล่น action อยู่
This is your very own autopilot ship,
อ่ะ
where you will eat and sleep for the duration of your contract.
อืม status มึงขึ้นว่าเล่น action อยู่
กูต้องทำไงกูต้องออกเกมเข้าใหม่ปะเนี่ย
Make yourself at home.
น่าจะ
เอ้าเชี่ยกูชิบหายละ
ออกเข้าไปรีเกมครับ
ดีเกมแป๊บ
ชวนผมมาหน่อยครับ มึงบอกว่าเดี๋ยวมึงเป็นคนเปิด
ไอ้เหี้ย
มีร้อยล้านมันหายจริงวะ หลบเมื่อกี้กูโดนอะไรมาถึงค้างวะ งงอะ ตอนกูเช็คในคอนโซลมันไม่มีอะไรที่แบบขึ้น error เลย